อะไรล่ะ
อย่า ไอ้แลมโบ้เขาบอกให้มึงกรีดออกมาไอ้โบ๊ทกรีด
อ้าย
เขาบอกให้กรีดเขาไม่ได้ให้เป็นบ้าครับไอ้โง่เขาบอกกรีดออกมา
โอ้ย
อะไร
เฮ้ยยัง
เอ้ยยาพี่คอ
ไม่ค่ะ นานนานทีแต่งงานห้า
ตัวนี้ไม่สบาย
จะเอาไหมล่ะเปิดแล้วเนี่ย
เขาแต่งเขาแต่งสาวกันหมดแล้วน่ะ
วันนี้กูไม่สบายแจ้งตำรวจแน่สัตว์หนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ไหนวะโทรศัพท์อ่ะ กูจะแจ้งจริงด้วยไอ้เหี้ยข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่จะแต่งเสร็จ
เออนึงดิกูหาที่มันเท่ๆที่สุดในโลกอยู่เนี่ย มันไม่มีเท่สักอันเลยตอนเนี้ย
พี่ก็ถามคนดูดิพี่แต่งตัวถามคนดูว่า
เฮ้ย
คือคนดูเขาแต่งตัวกันยังไงอ่ะ
เออคนดูครับให้แต่งตัวยังไงครับ คือมันไม่มีเท่สักอย่างอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมได้ชุดมาใหม่เนี่ยชุดผู้หญิงอ่ะยี่สิบเก้าเพชรได้เลย
พี่บูมขายาวมากเท้ายื่นถึงข้างหลัง
แต่ไม่ได้เปิด มันเท่ปะวะถ้าถ้าไม่เท่ไม่เปิด
นี่มันหล่อ
พี่บุ้มขายาวมากเท้ายื่นถึงข้างหลังโอ้ยถึงอยู่แล้วครับแค่นี้เอง
เรื่องผมสีชมพูมา
มันหล่อจังวะ หล่อแบบหล่อเวอร์อะหล่อแบบอลังการอะหล่อแบบโคตรสุดหล่ออะ
อันนี้ใครบอกหรือบอกตัวเอง โอ๊ย โอ๊ยเชี่ยกู สัตว์ โอ๊ย กูไม่ได้ตีมแล้วไอ้เหี้ย
เอาเหรอเอาเหรอ
สัตว์กูไม่ได้ตีมแล้ว
เอาเหรอ
กูไม่ตีมแล้วผมลงเขาตีมแล้วนะเขาดูครับ